สวัสดีครับ เว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผม วันนี้เราจะมารีวิว รถโฟล์กนี่น่ารักมากเลย โฟล์กเต่านะครับ ใครชอบรถสไตล์น่ารักต้องรุ่นนี้เลยนะครับ ขับเคลื่อน2ล้อหลัง2แบต2มอเตอร์นะครับผม รีโมทบลูทูธด้วย มีโช้คเปิดประตูได้ และเล่น แฟลชไดรฟ์หรือ USB ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้เราสตาร์ทรถไว้แล้วนะครับ ไฟก็จะติด ไฟท้ายสวยมากเลยนะครับ ล้อสีบรอนซ์เงินนะครับผม ดูไฟหน้าอีกรอบ ไม่ โอเค เรามาดูภายในกันเลยนะครับผม เบาะเรียบหรู ครับ นี่เราเปิดประตูค้างอยู่นะครับผม โอเค เรามาสตาร์ทรถดู ตัวนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับผม เปิดปุ๊บก็จะมีเสียงสตาร์ทเช่นเคยนะครับผม
The car has started.
แนะนำสวิตช์ตรงนี้นะครับ
Please fasten your seatbelt.
เป็นสวิตช์เกียร์เดินหน้าถอยหลัง นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปรับ speed ได้ที่รถเลย แล้วก็ คันเร่งเท้านะครับผม ตัวนี้ออกตัวไม่กระชากนะครับ ออกตัว smooth ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถเล่น USB Memory AUX ได้นะครับผม ส่วนพวงมาลัย เพิ่มเสียงก่อน ตัวนี้กดค้างที่พวงมาลัย ก็จะเพิ่มเสียงได้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ กดค้างก็จะลดเสียง ส่วนนี้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเพลง อันนี้ก็เป็นเพลงนะครับผม อันนี้เป็นแต่ ส่วนอันนี้ลดกดค้างลดเสียง อันนี้กดค้างก็เพิ่มเสียง นั่นเองนะครับผม อันนี้คือหน้าตาของรีโมทของเจ้าตัวนี้นะครับผม รีโมทบลูทูธนะครับ สั่งอยู่กับทำงานได้ที่รีโมท แล้วก็ ข้อดีคือเปลี่ยนสัญญาณ รีโมทได้ด้วยนะครับผม เปลี่ยนคลื่นความถี่ได้นะครับ โอเค ลักษณะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ